มาเด้อจ้ะพี่น้องมากินนำกัน บัวเป็นจังได๋พ่อ บ่ค่อยชุด วันนี้กินกับพ่อครัว ข้อยจับตะเกียบบ่เป็นดอกพี่น้อง จับมือ <laughs> นะ อ่ะ สวัสดีจ้า
กราบสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคน มาพี่น้อง มื้อนี้มา ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยๆ พี่น้อง
โอ้
ลูกชิ้นเต็มพัดคือเก่าพี่น้อง เบิ่งพริกแดงใจวายคือเก่าพี่น้อง มาแซ่บๆ นำกัน
ผักเฮามี
ผักเฮามีหยังแน่
ผักตุ้ง แล้วก็หมากแตง หมากพริกละจ้าพี่น้อง กี่ มา มา มา
หมากพริกเผาพี่น้อง พริกจี้นั่นแหละพี่น้องเอ้ย พริกดิบก็มี พริกจี้ก็มี
เอากินก่อน
จะได้ซดอยู่ในหัวนี่แหละพี่น้อง นี่ๆ
เอาก่อนเลยพ่อ
ซดกันได้พี่น้อง นี่
เอาเลยไหม
มาแซ่บๆ นำกันพี่น้อง
เอา
ยาวพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง เส้นเล็กเนาะมื้อนี้เนาะ
ใช่
เส้นเล็ก เส้นเล็ก
ก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็ก มาเด้อจ้ะพี่น้อง มากินนำกัน บัวเป็นจังได๋พ่อ แซ่บบ่ ดูผักของเรา สวยมาก โอ้ ลูกชิ้นบ่ ชนบ่ ก็ค่อยชุด
เก็บโลก
หมูฮะ
หมูหลายหลาย
เอาละ มาจ้ะพี่น้อง ดูดิ วันนี้กินกับพ่อครัว ได้ไหม
ดีแซ่บเนาะ
เข้าใจ โอ้ย ก็ข้อยจับตะเกียบบ่เป็นดอกพี่น้อง จับ <laughs> นี่ เอาละ กัดหมากพริกอ่ะ อันนี้ยังเผ็ดอยู่
ให้พริกสดก็ได้พี่น้อง สดคักบ่พี่น้อง จากต้นเลย
แก่แล้ว
บ่ทันแก่พี่น้อง บ่เผ็ดดอก
กินกะปิหลาย เออ บัวละพาแก่แล้ว เอามาเจียว อยากกินตรงนี้ไปยันยศใส่เขาครับ กลัว เคียบบ่ได้ละ ใช้มือ มันบ่ละ ดูพริกเกลือ บักหลายหนึ่งเนาะ ให้น้อยๆ เข้าตา
เสียงนกก็แซวๆ อยู่เนาะ
พริก
หลายๆ พี่น้อง
เหลือตรงนั้นละ
กี่บาท
ในปลาพริก ปลามา
เอาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ยังเหลือแต่ผัก
ถั่วงอก
ถั่วงอกนี่พี่น้อง น้ำพริกเฮาก็ยังเหลือนะพี่น้องเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้จะเป็นจำนี้เนาะพี่น้อง คลิปหน้าพบกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพี่น้องนะ
กราบสวัสดีจ้า
สวัสดี สบายดี